เอาถ่าย ถ่ายเล่นไม่มีทำ
อัดยังเนี่ย
ยัง กดเด้
ก็ได้วะ ก็ได้วะ
กลางน่ะข้างๆอ่ะ
เข้าไม่ได้จัด แล้วเข้าดิ
เข้าไปเป็น
มันดับใครเนี่ยมันเน่านะ
ฮะ ป่วยมองไม่เห็นอยากจะถ่าย กล้องน้อย
ใครขับแล้วเนี่ย จ้านะ ตอนนี้
ไอ้เชี่ยตะแคกเอง
ไม่ใครขับเหรอ
แคกเอง
เราต้องแข่งนะ ทำเองให้ย่ามาขับเหรอ
ไม่รู้แล้ว
แต่มันมืดใช่ปะ
มองไม่เห็นกล้องมันนั่น
กล้องหอยเนี่ยติดติดติดเนี่ย
ของกูนี่เป้ง นมบอกว่าพ่อนมบอกว่าพ่อ เจ้าเร่งเครื่องค้าง นมบอกว่าพ่อ
น้ำบอกว่าพอ
ชานบอกว่าพ่อพ่อ นมสั่งการดึงเบนซ้ายครับนมสั่งการ
ได้เฉยเรียบร้อยได้เฉยเรียบร้อยเดี๋ยว
<laughs> ชาสั่งเบนซ้าย
น่าเหนื่อยเนาะ
โซ่มีเส้นเดียวไหม
เสียงเบี้ยเนี่ย
โซ่มีเส้นเดียวไอ้เน่า โซ่มีเส้นเดียวไหม โซ่มีเส้นเดียวไง โซ่อะ
ก็นั้นหลบมันอ่ะ เดี๋ยวยุบหลบหายเลย
เหล็ก นั่นน่ะ
ก็เนี่ยเดี๋ยวยุบไปเนี่ยเดี๋ยวยุบเนี่ยเดี๋ยวยุบก็หาย แต่ตอนที่มันไม่โด่งเลยเนาะเดี๋ยวยุบเองมัน
ดู วิ่งนี้ดูวิ่งนี้ ดูรอยเกี่ยวเหยียบปิดไว้มึงเอ้ยครึ่งวิ่งอ่ะจะปั่นไงได้เลย
ยุบมันอ่ะ ง่ายที่เป่ง ที่หายไปโป่ง
ดู ปั่นถึงบาดาลแหละกว่าจะถึงที่เก่งอ่ะ
ไม่รู้ว่าโลกเผยดำดำดำเดี๋ยวให้หวานเออ
หวานนี่อะไรล่ะน้ำปล่อยนั่นน่ะ
ลามเกาะโซ่ครับลามเกาะโซ่
ชายเป็นเด็กโซ่
นมทำไมนะได้ถอนจะแค่ไปดึงขนมมัน
เด็กรักโซ่
มีโซ่เส้นเดียว
ไม่มีโซ่เส้นเดียว ไม่ใช่หรอมา
ฉีดยา
ที่ไหน
ฉีดของพิการตักน้ำ
ได้กี่แล้ว
สอง ก็ได้กันว่าฉีดของพ่อตาเขายังไม่ฉีด ไปแล้วไปแล้วครับไปแล้ว โซ่เน่าโซ่
ไปเร็วชานเก็บโซ่ ชานเดินไปเก็บโซ่
น้องเดี๋ยวเก็บโซ่แล้วครับ
<laughs> ชานเดินไปเก็บโซ่แล้ว เฮ้ย เย็บผายรถโซ่ก็ไม่เก็บเจ้าของรถ
ซูมก็ไม่ได้ชิบหาย ได้ไม่ได้เว้ย
ซูมไม่เป็นนะมึงอะ โอ้รถชานติดอยู่นู่นโอ้เลยชาน
นุ่งเขาเลยน้อง